สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะประมาณเที่ยงครึ่งนะเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีทั้งทางเพจ YouTube แล้วก็ทาง TikTok เลยนะคะ วันนี้พี่กัลจะมาไลฟ์เรื่องของการชมลูก ชมลูกแล้วจะเหลิงจริงไหม ถ้าไม่ชมลูกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้ววิธีการชมที่ถูกต้องเป็นยังไง วันนี้มีมาฝากครบเลยนะคะ ทำไมต้องชมลูกเอางี้ก่อนนะคะ คือในเด็กเนี่ยวัยเด็กนะคะ เด็กต้องการความเป็นที่สนใจนะคะ แล้วก็ต้องได้รับการตอบสนองนะคะ การชมลูกจะทำให้ลูกรับรู้ด้วยว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูก สิ่งที่ดี สิ่งที่ควรทำนะคะ เป็นสิ่งที่พ่อแม่ให้ความสนใจค่ะ ถูกใจพ่อแม่นะคะ ในทางกลับกันค่ะ หากเขาทำดีทำถูกทำที่เราควรชมแต่เราไม่ชมเราเฉย เด็กก็จะคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่สนใจ เป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็จะไม่ทำสิ่งนั้นอีกนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องชมลูกนะคะ ทีนี้ถ้าเด็กไม่เคยถูกชมจะเกิดอะไรขึ้น ข้อแรกคือลูกจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เออ ยิ่งถ้าเราไปไม่ชมแล้วยังไปเปรียบเทียบลูกกับคนอื่นนะคะ เพื่อหวังจะให้ลูกเราเก่งขึ้นผลักดันลูกให้พัฒนาโดยใช้วิธีการเปรียบเทียบ มันจะได้ผลลัพธ์ตรงกันข้าม เด็กเขาจะยิ่งรู้สึก เอ่อเซลเสียเซลล์ว่าคือไม่มีความมั่นใจไม่เห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นเลยนะคะอ่า ข้อที่สองค่ะ เวลาที่ลูกไม่เคยถูกคำชมนะคะจะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเนี่ย คิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นค่ะ เออนะคะ คือลูกเนี่ยเขายังตีความหมายไม่เป็นนะคะ เขาก็ตีในสิ่งที่เขาเห็นนะคะ พ่อแม่ไม่เคยชมเขานะคะ เขาก็จะตีว่าพ่อแม่ไม่เขาเนี่ยไม่เก่งเลย ยังไม่ดีพอ พ่อแม่เนี่ยยังไม่เคยชมเขาเลยนะคะ ถึงแม้เราจะเขาจะพยายามทำสิ่งไหนก็ตาม แต่พ่อแม่ไม่เคยชมเขาเลย คือเฉยนะคะ แบบนี้เองนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคนอื่นนะคะ สามค่ะ การที่เราไม่ชมลูกก็จะทำให้เขาไม่มั่นใจลังเลนะคะ เคลือบแคลงในความรักที่พ่อแม่มีต่อเขา อ่า ยิ่งเฉพาะพ่อแม่ที่มักตำหนิลูกมากกว่าชมเนี่ย เขาก็จะถามสงสัยว่า ตกลงรักเขาจริงไหมนะคะ เพราะแต่ละวันพ่อแม่เหมือนจ้องจับผิดเขาตลอดเวลานะคะ เวลาที่เขาทำดีพ่อแม่ก็ไม่เคยชมนะคะ อ่า นะคะ ถึง ถึงแม้จริงๆเรื่องจริงแล้วพ่อแม่อาจจะหวังดีกับเขาก็ตาม แต่เขาไม่รับรู้เพราะเราไม่เคยชมเขานะคะ การที่ลูกไม่ได้รับคำชมทำให้ลูกไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ควรทำต่อไหม มันดีไหมตกลงอันที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาควรทำต่อไหมนะคะ อย่าลืมว่าเด็กนะคะเพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ เขาไม่ ไม่สามารถแยกแยะได้ว่า อันนี้ทำถูก อันนี้ทำผิด สิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิดนะคะ แต่เขารู้แค่ว่าเขาทำอะไรแล้วพ่อแม่ยอมรับ พ่อแม่ให้ความสนใจ สิ่งนั้นที่เขา ดังนั้นสิ่งนั้นเขาคงจะทำนะคะ ดังนั้นค่ะ เมื่อทำสิ่งที่ถูก สิ่งที่ดี มีความพยายามแล้วควรจะชื่นชมเขานะคะ จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บ พี่กัลก็จะนึกถึงในเรื่องของกรณีที่ เอ่อ เด็กเรียกร้องความสนใจโดยการทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมแปลกเนาะพอพฤติกรรมอย่างนั้นแล้วเราจะสนใจเขาเขาก็จะเรียนรู้ทันทีว่าเขาควรจะทำพฤติกรรมเหล่านั้นเพราะเขาจะได้รับความสนใจเช่นการดิ้นร้อง กลางที่สาธารณะร้องกลางห้องอาหารอะไรแบบเนี้ย เออในทางตรงข้ามนะตรงกันข้ามเนี่ยเราก็จะเจอว่าเด็กเขาก็รู้แล้วเขาก็จะเรียนรู้แล้วเขาทำพฤติกรรมไม่ดีพ่อแม่จะสนใจเขาในทางกลับกันเราต้องมาส่งเสริมในสิ่งที่ดีค่ะถ้าลูกทำดีเราต้องชมเขาก็จะได้ทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆนะคะ การที่เราไม่ชมลูกนะคะก็จะต้องจะทำให้ลูกไม่รู้ว่าตัวเองต้องชื่นชมผู้อื่นยังไงคือเขาไม่รู้ว่าเออเขาต้องแบบชมคนอื่นกลับหรือว่าชมคนอื่นยังไงหรือว่าเขาจะต้องยอมรับคำชมจากคนอื่นยังไงบ้างนะคะเพราะเขาไม่มีตัวอย่างให้เห็นเขาไม่เคยได้รับคำชมจากใครนะคะเวลาไปเจอเพื่อนๆทำงานร่วมกับเพื่อนๆเขาก็ไม่เคยชมเพื่อนเลยนะคะเขาก็จะอยู่ในสังคมได้แบบกลายเป็นความยากลำบากสำหรับเขานะคะ ทีนี้ค่ะ มาถึงการชมที่ถูกต้อง เราจะชมยังไงดีเอา ให้ลูกเนี่ยได้ประโยชน์เต็มที่กับคำชมค่ะอ่าข้อแรกสำคัญมากนะคะมีสามข้อเนาะข้อแรกสำคัญมากเราควรชมเด็กที่พฤติกรรมการกระทำความตั้งใจความพยายามมากกว่าความสำเร็จค่ะ อ่า การชมที่ผลลัพธ์หรือผลงานหรือความสำเร็จเนี่ยอย่าลืมนะว่าเด็กแต่ละคนอาจทำไม่สำเร็จก็ได้นะคะไม่ทำทำได้สวยงาม ไม่สวยงามทำไม่ได้เป็นที่หนึ่งสอบไม่ได้ที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้สูงที่สุดนะคะแล้วก็ความสามารถเด็กไม่เท่ากันทุกคนถ้าเราไปรอชมที่ผลสำเร็จนะคะลูกเราจะไม่ได้ชมนะคะและทันทีที่เราชมในสิ่งที่ลูกเขาไม่ได้เก่งที่สุดหรือว่าสวยที่สุดไปชมเขาว่าผลงานเขาว่าเนี่ยสวยที่สุดเลยสวยจังเลยลูกเขาก็จะรู้แล้วเราไม่จริงใจนะอ่าแล้วเราโกหกนะคะให้เราชมที่ความตั้งใจและความพยายามของลูกนะคะเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ย เขาทำความสุดความสามารถและเขาได้รับคำชมเขามีความพยายามนะคะเช่นชมว่าโหยแม่ เห็นว่าลูกตั้งใจทำเต็มที่แล้วนะคะทำพยายามทำชิ้นงานนี้ด้วยตัวเองนะคะแม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะคะ เออชมลูกเช่น เอ่อวันนี้แม่เห็นหนู สอบเทอมสองนี้แม่เห็นหนูตั้งใจอ่านหนังสือด้วยตัวเองสอนให้เอ่ออ่านหนังสือมากขึ้นโอ้โหแค่นี้หนูก็สุดยอดแล้วลูกนะคะเนี่ยหนูมีความพยายามนะนะอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามบอกเขานะคะชมที่พฤติกรรมความพยายามความตั้งใจนะคะสองควรชมด้วยความจริงใจเด็กเขารับรู้นะคะไปหลอกเขาไม่ได้นะคะ คือ ทำยังไงคะชมด้วยความจริงใจพี่กัน ก็คือพยายามชมโดยให้ความสนใจลูกเต็มที่ไม่ใช่ชมไปดูมือถือไปเออสวยสวยสวยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะต้องหันไปมองเขามองตามองสิ่งที่เขาฟังเอ้ยมองสิ่งที่เขาทำนะคะ รับฟังเขามองสบตาแล้วก็รับฟังอ๋ออ๋อนะโอ้ย ถ้าการฟังแบบนี้ปุ๊บเราจะรับรู้ได้เลยว่าเราควรจะชมเขาตรงไหนชมอะไรนะคะเขาจะรับรู้ถึงความจริงใจเลยนะคะถ้าเขาเราเราเรื่องเช่นเขาไปโรงเรียน แล้วเพื่อนทำไม่ดีกับเขาแล้วเขาจัดการกับเพื่อนนั้นยังไงจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงเราฟังเขาปุ๊บแล้วโห ลูกควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมากเลยแม่ยอมรับเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยค่ะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราชมแบบนี้นะคะ อย่าลืมว่าเขารู้นะว่าเราจริงใจหรือไม่จริงใจนะคะเราต้องสนใจเขาก่อนนะคะ สามค่ะเป็นการชมที่ถูกต้องความชื่นชมนะคะจะต้องมีระดับที่แตกต่างกันตามสถานการณ์ที่ต่างกันค่ะ ชมเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามอะไรแบบนั้นนะคะอันไหนที่มันต้องใช้ความตั้งใจความพยายามมากเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้เขาทำสำเร็จเนี่ยต้องชื่นชมแบบแรงหน่อยอาจจะเป็นเลเวลสามเลยนะคะแต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นเคยทำแล้วสิ่งนั้นมันง่ายนะคะทำบ่อยครั้งแล้วก็ชมนะคะชมแต่ไม่เท่ากับ สิ่งที่ทำยากนึกออกไหมนะคะอ่าเช่นเขาเคยบวกท่องสุคูณโอ้โหตอนเล็กๆนี่เราจะต้องแบบ cheer up ชมนะคะอ่าแต่พอโตขึ้นมาหน่อยก็ท่องคล่องและโรงเรียนก็สอนและอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชมให้น้อยหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่ชมเลยนะคะคือชมได้แต่ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นเลเวลสามอะไรแบบนี้นะคะโอ้การชมที่ ที่ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกเนี่ยการชมที่แบบมีเลเวลเนี่ยจะทำให้ความสามารถเขาพัฒนาขึ้น ทำให้เขาทำในสิ่งที่ยากแล้วก็ท้าทายขึ้นนะคะดังนั้นต้องชมแบบนี้นะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมนอกจากการชมแบบสามวิธีที่ถูกต้องแล้วนะคะ เราก็ควรสอนให้ลูกชื่นชมยินดีกับผู้อื่นนะคะการชื่นชมยินดีกับผู้อื่นเป็นเรื่องที่ ทำให้ลูกเนี่ยอยู่ในสังคมได้นะคะอย่างมีความสุขเพราะเราต้องมีความพอยินดีเนาะตามหลักพุทธศาสนานะคะ และให้ลูกชมอย่างจริงใจด้วยเช่นเพื่อนเก่งเพื่อนสอบได้คะแนนดีเพื่อนทำงานศิลปะสวยก็ให้ลูกรู้จักพอยินดีหรือชื่นชมกับผู้อื่นนะคะสองค่ะพ่อแม่ก็ควรเป็นแบบอย่างในการชื่นชม กันเองก็ได้หรือว่าชื่นชมคนอื่นเนี่ยให้ลูกฟังให้เห็นอยู่เสมอนะคะด้วยความจริงใจด้วยนะเพื่อลูกจะได้เห็นพ่อแม่เป็นแบบอย่างการชมเนี่ยเริ่มทำได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะเราสังเกตเลยเวลาลูกเช่นลูก เดินได้เราก็จะชมลูกโอ้เก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะชมไปค่ะตามสเต็ปของพัฒนาการอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คุณคุณแม่ที่เข้ามาทักทายค่ะคุณแม่ปิ่นฤทัยสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะก็จะได้เตรียมตัวทำงานต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ